อืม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 แกเป็น เนอะ ฉันเบื่อเหลือเกินกับการสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะอ่านหนังสือ จะก่อไฟ ได้ตีกอล์ฟรางวัลที่หนึ่งแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เออ ฉันก็ กดไลค์ทุกทีวิ่ง กดด้วย แต่ นายเป็นมนุษย์ใช่ไหม แกต้องรู้เรื่องด้วยว่าโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้น มีแต่ ไม่ฆ่าก็ต้องถูกฆ่า ชักมีดมาสองอย่าง มาเฉือนให้หมด <laughs> เข้าใจไหม แกก็เป็นมนุษย์ที่อยาก เออ เออ เออชีต แกรู้ แก เออ เอ้ย แกพูดอีกทีหน่อยว่าอยากรู้อีก เน่ไม่ขอบคุณ หยุด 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 แกทำอะไร แกไม่มีสิทธิ์มาจับตัวฉันนะเว้ย เอ๊ะแล้วทำไมอ่ะ พวกกูจะฆ่ามึงไง No ไม่ไม่เอา สวัสดี ฉันคือแซน รอฟังมุกอยู่สิ นั่นแหละ แกก็รู้ว่าคืออันนี้ แกจำน้องชายตัวเองได้ไหม วัด ใช่ ฉันฆ่าเขาไปเลยแล้วก็วายวีเจวาริโอ แกก็รู้ว่าฉันฆ่าน้องชายแกไป ฉันก็รู้แล้ว แต่ว่าแกจะทำอะไรกับฉัน แบ็คถามไหมล่ะ โอเค โอเค ข้างนอกนกร้องกอดผ่าน ดอกไม้เป็น บาน What <laughs> แกจะโดนไปอีกรอบหนึ่งไหมล่ะ ถ้าแกอยากสู้อีก อืม ลูกน้องครับใครต้องต้องไม่ <laughs> อืม โอเค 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 แกนี่น่าตลก แกรู้ไหมว่าแกต้องตาย แกฉันไม่ตาย แต่ shit อะ หยุดทีเถอะหยุดทีเถอะ <laughs> แกก็รู้นี่คืออะไร นี่ ไม่ <laughs> น่าตลกจริงแบบ อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเค แก ต้องตาย นี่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  น้อย นี่มึงก็หลบเก่งจริง มาสู้กันหลบปากเออโอ้เออ อย่าคิดว่าฉันอย่าคิดว่าแกหลบคนเดียวได้หรือ ฉันก็หลบได้เหมือนกัน แกก็รู้ว่าฉันก็หลบได้อยู่แล้วเออเออ แกก็รู้ว่าแกเป็นคนฆ่าน้องชายฉัน แล้วแกก็หยุดฆ่าน้องชายฉันและฆ่าทุกคนในอันนี้ก็ แกก็พอเถอะ ฉันก็เบื่อกับการสู้กับแกเหมือนกัน แกก็รู้ว่าฉันไม่อยากฆ่าแกแต่แกมันน่ารำคาญเข้าใจ แก ต้องตายทุกทีแต่แก แกนี่กลัวขนาดนี้เลยโอ้ แกก็ เอ้ยช่างมันเถอะ ช่างมัน โอ้ แก อยาก แก แกก็รู้ แกเป็นขี้โกงแค่ไหนแล้วฉันก็เบื่อแกฉันก็เหนื่อยอ้าว แก หยุดฆ่าและหยุดสู้กันเถอะ หยุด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 เลย หยุด หยุดหยุดหยุด แกก็ พอเถอะ ฉันจะไม่อยากสู้กับแก ฉันก็ไม่อยากสู้เหมือนกับแกแหละแต่แกคิดแผนหรือยังว่าแกจะไม่ฆ่าหรือยัง มาเป็นเพื่อนกันดีกว่าอีกทีเหมือนเริ่มต้นที่แล้วเถอะ แบบนี้นะ โอเคโอเค ช่างเถอะนายจะกด yes หรือ no ก็ตามใจ ฉันก็จะรอนะ เฮ้ย นั่นแหละนะอืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม อื แก ไม่หยุดสักทีนะ หยุดทุยเถอะ ฉันจะไม่สู้กับนาย เพราะฉันก็เหนื่อยเกินเอ้ย แกก็ต้อง เอ้ย ฉันก็เออ เออ เออ แกก็ อยากโดนไม่ตายก็ไม่อยากโดน แกอยากโดนไหมล่ะ เอ แกถ้าแกสู้มากกว่านี้เดี๋ยวแกจะมีไม้ตายขึ้นมา โอ้โห สัตว์อะไรเนี่ย โอ้โอ้เหนื่อยจริงๆเลย ช่างเหนื่อยเอ้ยหยุดเถอะ เดี๋ยวไม่นั้นฉันจะใช้ไม้ตาย หยุดเถอะ ฉันจะฉันจะใช้ไม้ตายจริงแล้วนะเออ โอเคจุดก็ได้ใช้กันเลยเฮ้ย แซนเจน Yes! เฮ้ยแก ไม่แพ้ยอมแพ้จริงๆนะเนี่ย เฮ้ย อืมแกมองอะไรแก เออ ไอ้บ้านี่เหนื่อยจริงๆเลยกับไอ้ตัวนี้เฮ้ย แกหยุดเถอะ no ไม่ no อืมแกไม่สามารถเข้ามาใกล้ๆฉันได้เมื่อระหว่างที่ฉันตื่น อืมโอเค โอเค เออแต่ฉันจะจะทำธุระพ่อนอนเออ ใส่ไม่โดนหรอกเว้ยเออ เออ เออ แกนี่ ซึมเศร้าจริงๆฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแกไม่ยอมเดี๋ยวหยุดจูเนียร์ทรายสักที เฮ้ย พอแค่นี้เถอะ ฉันจะไปกิวบี้ เออ ปอไวรัสจะได้อะไรไหม อืม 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 เออมันเมื่อไหร่จะมาสักทีวะ ในเวลาสู้แล้วสินะ แกเออ ฉันช่วยแกแล้วนะ แกไม่ว่าเลยฉันนะ ฉันเป็นพวกเดียวกับนายแล้ว ในที่สุดก็ดีสักที นั้นก็ ช่วยก็ ก็ดีนะ แต่ก็ ไม่โปรด ไว้ชีวิต ไว้ชีวิตฉันที ได้โปรด